สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับบูที่ช่อง BURRITO CHANEL นะคะ วันนี้บูก็จะพามาชมกับเจ้า BYD SEALION 7 ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ จะไปดูกันนะคะว่าตัวรถสวยแค่ไหนแล้วก็มีออปชันอะไรเด็ดๆมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวกระจังหน้ารถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูล Ocean นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโคมไฟแบบ W Floating นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED รอบคันให้ความสว่างในมุมกว้างนะคะ รวมถึงกับความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนค่ะภายในส่วนของกระจกข้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเป็นตัว Blind Spot Warning นะคะ มุมอับสายตากรณีที่รถสวนมาทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแจ้งเตือน จุดสีส้มๆอยู่ที่กระจกนะคะ แล้วก็กระจกนะคะสามารถเปิดปิดตัวรถได้นะคะด้วย NFC card นะคะ มาพร้อมกับตัว ล้อนะคะ ตัวนี้ตัว performance นะคะจะมาพร้อมกับล้อขอบ 20 นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ แล้วก็ที่สังเกตง่ายๆเลยว่าตัวท็อปไมค์นะคะ จะดูได้จากตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ
นี้บูก็อยู่กันที่ภายในของรถ BYD SEALION 7 นะคะ ตัวภายในนะคะก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งด้านซ้ายจะเป็นการควบคุมการขับขี่ ACC นะคะแล้วก็รวมถึงด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการควบคุมปุ่ม Entertainment ต่างๆ ของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 11.4 นิ้วนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่ละสายตาจากกระจกนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าตัว DMS นะคะ และส่วนจอกลางนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีน 15.6 นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากล้องชัดมากนะคะ แล้วก็สำหรับตัวคอนโซลข้างหน้านะคะ จะเป็นตัว wireless charger นะคะ 50 วัตต์เลยนะคะ มีตัวเป่าระบายอากาศมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นวางพวกอุปกรณ์ต่างๆ กรณีที่ลูกค้าเดินขึ้นมาบนรถแล้วก็อยากจะวางของตัวนี้ก็สามารถวางได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ
ในส่วนของ
ก็จะมากับเกียร์ทรง crystal ball ตัว BYD Seal เลยค่ะ แล้วก็การควบคุมการขับขี่ต่างๆ ถ้าลูกค้าอยากดูต้องแวะเข้ามาทดลองขับนะคะ
สำหรับตัวชาร์จไฟนะคะของตัวเจ้า BYD SEALION 7 นะคะ ถ้าลูกค้าชาร์จ AC นะคะ ลูกค้าจะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 7.7 กิโลวัตต์สายไฟ 1 เฟสนะคะ รวมถึงตัวไฟ 3 เฟสเนี่ยลูกค้าจะรองรับได้ถึง 11 กิโลวัตต์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ DC นะเจ้า BYD SEALION 7 เนี่ยจะรองรับได้ถึง 150 กิโลวัตต์ต่อการชาร์จเลยค่ะ อะไรที่สำคัญนะคะในตัวเริ่มนะคะจะวิ่งได้ 567 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตัวท็อปนะคะวิ่งได้ 542 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งถัดมานะคะเราจะมาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ เจ้าท้ายรถของ BYD SEALION 7 เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟที่เป็นแนวยาวตั้งแต่ซ้ายไปถึงขวาเลยนะคะ รวมถึงกับลวดลายของไฟนะคะ ก็จะมี สไตล์ที่สปอร์ตนะคะ รวมถึงสปอยเลอร์แนบสีดำมาพร้อมกับตัวเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากทดลองขับรถ BYD ทุกรุ่นนะช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ฝากสำหรับคลิปนี้นะคะ หรือคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ